แต่ ในทางเป็นจริงเนี่ยเราต้องทราบว่าการต่อสู้ครั้งนี้ถ้ามีรอบสองเนี่ย มันจะรุนแรงกว่าเดิมเพราะต่างฝ่ายต่างรู้เทคนิคกันมาในห้วงการรบห้วงที่ผ่านมาแล้วและในห้วง3 เดือนกว่าต่างฝ่ายต่างมียุทโธปกรณ์การเพิ่มการเรียกว่ากระสุนเนี่ยมาพร้อมแล้วก็ในเรื่องของกลยุทธ์ต่างๆมีการวางแผนคืออย่างที่พี่ทราบเนี่ยเขมรเนี่ยเขาไม่ได้ใช้มีแค่อาวุธจีนอย่างที่เราเห็นนะ เท่าที่ทราบเนี่ยไปจัดหายุทโธปกรณ์จากเช็ก จากโปแลนด์แต่ยังไม่มีการเปิดเผยว่าอาวุธเขาเนี่ยคืออะไร ปราสาทตาควายก็คือเป็นเป้าหมายแรกๆของทางฝ่ายกองทัพไทยด้วยที่ต้องการจะเอาคืนซึ่งมันก็เป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชนคนไทยเราอยู่แล้วที่ต้องการจะเอาปราสาทตาควายคืน
กลายเป็นข้อมูลที่สะพัดไปอย่างกว้างขวางในโซเชียล เรื่องการเตรียมความพร้อมลงสนามรบของทหารกัมพูชา ซึ่งคาดการณ์ว่าถ้าเกิดสงครามปะทะรอบสอง ฮุนเซนผู้นำสูงสุดของกัมพูชา จะต้องสั่งระดมกำลังทหาร พร้อมกับอาวุธหนักเข้ามาประชิดชายแดน เพื่อตอบโต้กับไทย ชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใคร ล่าสุดการข่าวรายงานว่าได้มีการสั่งกรมทหารราบที่ 5 ผนึกกำลังกับทหาร BHQ หน่วยอารักขาฮุนเซนจำนวน 4 กองพัน เตรียมความพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทหารไทย และได้นำอาวุธหนัก เช่น จรวดชนิดต่างๆ ประชิดชายแดนข่มขวัญไทยแล้ว ในขณะที่คุณเล็กวาสนานานุ่วม นักข่าวอาวุโสสายทหาร ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงข้อมูลความเคลื่อนไหวของทหารไทย ซึ่งตอนนี้จัดว่าเตรียมกำลังพร้อมรบ และยอมรับว่าหากมีการเปิดการปะทะสงครามรอบสอง จะต้องดุเดือดกว่าเดิม ซึ่งทางกัมพูชาจะต้องทุ่มเทกำลังไปที่จุดตาควายมากกว่าเดิม เพราะปราสาทตาควายถือว่าเป็นเป้าหมายแรกๆของฝ่ายกองทัพไทยด้วย ที่ต้องการจะเอาคืน ซึ่งมันก็เป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชน เพียงแต่ว่าในรายละเอียดทางกองทัพก็ไม่สามารถเปิดเผยได้
พี่เล็กวิเคราะห์สถานการณ์ตอนนี้ที่ทางกัมพูชามีการเสริมกำลังบริเวณตาควายเนี้ยเป็นยังไงข้อเท็จจริง
คือพี่ว่าทางกัมพูชาเนี่ยเขามองแล้วว่าถ้ามันมีการปะทะรอบสองเนี่ยเขาก็ต้องคิดว่าเราจะต้องเอาปราสาทตาควายคืนแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะทุ่มเทกำลังแล้วก็ยุทโธปกรณ์ไปที่จุดตาควายอ่ะค่อนข้างจะเยอะทั้งในส่วนของกำลังพลแล้วก็ยุทโธปกรณ์ซึ่งก็ต้องยอมรับว่า ถ้าอันนี้กรณีว่าถ้ามีการปะทะรอบสองเนี่ย ปราสาทตาควายก็คือเป็นเป้าหมายแรกๆของทางฝ่ายกองทัพไทยด้วยที่ต้องการจะเอาคืนซึ่งมันก็เป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชนคนไทยเราอยู่แล้วที่ต้องการจะเอาปราสาทตาควายคืนเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยทางกองทัพเนี่ยเขาก็คงไม่สามารถเปิดเผยได้แต่ ตอนนี้ถ้าเราเห็นนะคือความพร้อมทุกเหล่าทัพเนี่ยพร้อมแต่เพียงแต่จะ 100% หรือไม่ก็ตามแต่ที่เราเห็นความเคลื่อนไหวคือในส่วนของกองทัพอากาศ เราจะเห็นการบินลาดตระเวนการบินคือจริงๆเหมือนเขาบินฝึกของเขาแหละแต่ว่าเขาก็มีวาระในเรื่องของการปฏิบัติการทางการทหารที่เราอาจจะเห็นได้บนทางอากาศให้เห็นด้วย
อืม อืม ทีนี้ค่ะจำนวนของทหารกัมพูชาที่บอกว่ามีการเคลื่อนกำลังพลมามากกว่า3,000นาย ข้อมูลที่ทางพี่เล็กได้มาเนี่ยคือจริงๆจำนวนหรือว่าท่าที ของทหารนะคะเขามี react ยังไงบ้างกับตรงจุดนั้น
คือก็ด้วยเหตุผลที่ว่าทาง เขามองว่าจุดนี้เป็นจุดที่เรา จะต้องเอาคืนแน่นอนเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเพิ่มกำลังซึ่งตัวเลข 3,000 เนี่ยก็คือเป็นตัวเลขการประเมินสถานการณ์จากการที่คือด้านการทหารนะเขาก็จะมีวิธีใช่ไหมวิธีการหาข่าวการดักรับการอะไรอย่างเงี้ยก็มีการประเมินซึ่งก็ต้องมาประเมินกันอีกทีว่า
อืม
มันจะมีกลลวงกันในทางทหารมันจะมีกลลวงเหมือนอย่างเช่นเมื่อวานนี้18พฤศจิกายนเนี่ยมันจะมีข่าวลือว่า
อืม
ทหารไทยจะโจมตีเขมรแหละ
อืม
18ซึ่งอันนี้มันก็มีกลซ่อนอยู่เพราะว่าทางฝั่งเราเนี่ยต้องการจะเช็คว่าเวลาเขมรเนี่ยเขาดักรับ ดักคือดักฟังดักอะไรอ่ะ ดักยังไงช่องไหนเราก็จะใช้วิธีปล่อยข่าวไป1 2 3 4แล้วก็เช็คได้ว่าเฮ้ยถ้าข่าวที่มันกระจายออกไปเนี่ยเป็นข่าวที่1ก็แสดงว่าไปช่องนี้
อืม
ช่องนี้ช่องนี้มันเป็นเทคนิคด้านการทหารอย่างเช่นเราก็ปล่อยออกไปว่าเดี๋ยว18พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเราจะโจมตีซึ่งอันนี้เป็นข่าวลวงที่เขาปล่อยแต่ทำให้เรารู้ว่าเขมรเนี่ยเขาเช็คช่องทางไหน
อืม
อันนี้มันเป็นด้านการทหารเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาเรื่องของปราสาทตาควายเนี่ยเราก็จะมีวิธีเช็คของทางฝ่ายทหารซึ่งมันก็เป็นการประเมินซึ่งมันก็อาจจะจริงหรือไม่จริงเพราะว่าในถึงเวลาจริงๆเนี่ยทหารเขมรเขาก็อาจจะเอาเข้ามาแค่บางส่วนคือเพราะว่าบทเรียนครั้งที่แล้วเนี่ยการใช้กำลังทางอากาศของเครื่องบินรบเราเนี่ยพวกที่อยู่เขาเรียกว่าแนวหลังของปราสาทตาควายจะสูญเสียเยอะแต่ถ้าพวกที่อยู่ใกล้ๆปราสาทจะรอดเพราะว่า1มีตัวปราสาทป้องกันการที่2คือภูมิประเทศไม่ว่าจะเป็นเนิน350ที่มีการขุดอุโมงค์อยู่คือแล้วทางกัมพูชาเนี่ยเขาจะมีบทเรียนแล้วคราวที่แล้วเนี่ยพอ
อืม อืม
F16 หรือกริพเพนเราจะมาเนี่ย เขาจะแอบดักฟังรู้ว่าทหารไทยจะต้องถอยออกไป 1-2 กิโลเมตร
ค่ะ
เขาก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยเครื่องบินจะมาเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องมีการปรับว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงที่ให้เขาไม่รู้ตัวซึ่งในทางปฏิบัติมันก็ยากเพราะว่าถ้ากำลังเรายังคงอยู่ตรงนั้นเนี่ยการใช้กำลังทางอากาศมันก็เสี่ยงที่จะ
อืม
กระเทือนหรือว่าโดนฝ่ายทหารไทยกันเองเพราะฉะนั้นในทางเทคนิคด้านการทหารเนี่ยมันจะมีอะไรอีกเยอะซึ่งบางทีเราไปพูดก็เบิร์นภาษาทหารเขาเรียกว่าเบิร์นก็คือมันก็เสียหมดอะไรประมาณนี้
พบพฤติกรรมตอนนี้กัมพูชาในพื้นที่ยังมีการยั่วยุของเราอยู่ไหมฮะตามคลิปที่ออกมาให้เห็นเป็นประจำตอนนี้มีการถือระเบิด
อืม ใช่ คือเราจะเห็นว่าในที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็เป็นคลิปจริงอยู่แล้วแต่เพียงแต่ timing มันก่อนหลังนานแค่ไหนแต่ว่าที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือล่าสุดเนี่ยทางกองทัพบกเขาก็บอกว่าเป็นคลิปตั้งแต่ 23 กรกฎาคม
อืม
ก็คือก่อนการปะทะรอบที่แล้วแต่มันสะท้อนให้เห็นอะไรป่ะคือทุกคนเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยโหทหารไทยเราอ่ะแบบสุดยอดอะใจอ่ะแบบคือใช่ไหมเห็นแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยตายก็ตายยอมที่สละชีวิตเพื่อที่แบบรักษาแผ่นดินน่ะคือพร้อมที่จะตายเอาตายก็ตายด้วยกันน่ะ
พี่เล็กเล่า moment ในคลิปให้ฟังหน่อยว่าเหตุการณ์ประมาณยังไง
คือเราก็ไม่ได้อยู่นะแต่เพียงแต่ว่าเราถามพวกในพื้นที่แล้วก็ทางทบเนี่ยก็คือว่าบริเวณนั้นคือช่องอานม้าต้องบอกนะว่าช่องอานม้าเนี่ยตอนที่มีการปะทะกันตอนนั้นเนี่ย
อ่ะ
ตอนแรกเนี่ยปะทะกัน4 คืน 5 วันอ่ะตอนแรกเรายึดได้นะ
อืม
แต่พอช่วง2 วันสุดท้ายเนี่ยเขมรเนี่ยเอารถถังมาเลยวิ่งยิงปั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 งอย่างนี้เลยเราก็ต้องหลบและอย่างหนึ่งเขาก็มีเนิน677เขาคือเขาอยู่ในที่สูงข่มกว่าอยู่แล้วแล้วเขาใช้โดรนหยอดอาวุธเนี่ยโดรนทิ้งอาวุธเนี่ยก็คือทำให้เราบาดเจ็บสูญเสียเพราะฉะนั้นเนี่ยเขมรเนี่ยเขาก็ยึด อานม้าได้ในห้วงของ การท้ายก่อนที่จะหมดระฆังแต่พวกเราเนี่ยหมายถึงทหารไทยเนี่ยก็มีการยึดได้แค่บางส่วนเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกสมรภูมิหนึ่งนอกจากตาควายอันดับหนึ่งแล้วอานม้าถ้ามีการปะทะรอบสองจุดนี้ก็จะมีการปะทะอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องได้เปรียบก็คือการลาดตระเวนเพื่อชิงพื้นที่
อืม
แต่ถ้าในคลิปเนี่ยเราจะดูว่าทหารไทยกับทหารกัมพูชาเนี่ยเขามีข้อตกลงกันว่าเฮ้ยตรงเนี้ยขึ้นมาแล้วอยู่ได้แค่นี้นะ
อืม
4 โมงเย็นทุกคนต้องออกไปแต่ปรากฏว่าถ้าเราเห็นก็คือว่าเขมรไม่ยอมออกเขมรเขาจะทริกกี้เล่ห์เหลี่ยมเสมอก็คือมันจะเหมือนอะไรป่ะเหมือนตอนเราเสียปราสาทตาควายคือพอกลางคืนแยกย้ายกันไปซ้ายขวา
อืม
กลางคืนเขาเข้ามาเฉยเลยมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันตกลงว่าแยกย้ายกันปรากฏเขาดันรุกเข้ามา
อืม
ทหารไทยเราก็เฮ้ยประสบการณ์มีเนี่ยก็คือพอเข้าไปตรวจสอบอ้าวดันรุกเข้ามาก็เลยต้องมีการเผชิญหน้ากันแต่เราเห็นเนี่ยว่าเขาก็โอ้โหต่างคนต่างไม่ยอมกันทั้งที่มันก็อาจจะเกิดคำถามว่าเฮ้ย ทหารเขมรกับทหารไทยอ่ะ
ครับ
คือถามว่ากองทัพใครใหญ่กว่ามีประสิทธิภาพสูงกว่าก็ต้องไทยใช่ไหมแต่เขมรดูกลาง
อืม
ดูแบบไม่ยอมดูแบบคืออันเนี้ยพี่ว่ามันเป็นการบ้านที่ทหารไทยเราเนี่ยต้องปรับตรงนี้ที่บอกว่าเฮ้ยทำยังไงให้เขมรน่ะต้อง กลัวเราให้หลาบจำเราไปอีกยาวนานเลยเพราะฉะนั้นในคลิปเนี่ยเราถึงจะเห็นว่าโอ้โหแบบคือพี่เห็นแล้วแบบอยากเห็นหน้าพี่ทหารคนนั้นเลย
ครับ
อืมอืม
เนาะ
ครับ
อืม
แบบว่าคือ
มาสิ
มาตายด้วยกันมาโอ้โหแบบแล้วเราจะเห็นนะว่าทหารเขมรเนี่ยถือระเบิดขว้างใช่ไหม
ครับ
ก็คือเขาก็มีการเตรียมพร้อมถ้าเราจำได้เมื่อก่อนเนี่ย การปฏิบัติของทหารเขมรเนี่ยเขาจะไม่ได้ค่อยถือระเบิดขว้างนะเขาจะมี RPG กับปืนกลปืนเล็กยาวอะไรแต่มันมีช่วงหนึ่งจำได้มาแรกๆที่เรากับทหารเขมรเนี่ยมีการเผชิญหน้ากันแล้วมีทหารรบพิเศษเรายืนเอาระเบิดขว้างอยู่ข้างหลัง
อืม อืม
คือเขาก็รู้แล้วว่าเทคนิคเราคือเขาต้องใช้ระเบิดขว้างเพราะฉะนั้นจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเขาก็จะพกระเบิดขว้าง
อืม
ซึ่งระเบิดขว้างจริงๆแล้วเนี่ยถามว่า ถ้าสู้ระยะประชิดเนี่ยระเบิดขว้างมันก็อาจจะแตกคามือหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็คือมันต้องใช้ระยะในการว่าขว้างเหมือนกับการใช้ RPG อ่ะถ้าเราถือ RPG หรือเขมรถือ RPG อยู่อ่ะเราก็ไม่ต้องห่วงถ้ายิงตรงนี้มันก็เพราะมันเป็นแบบโค้งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือพี่ว่าในหน้าแนวเนี่ยเขาก็ต้องมีการปรับกันแต่อย่างน้อยเนี่ยแม้ว่าจะเป็นคลิปที่มันเป็นคลิปตั้งแต่เดือนกรกฎาคมก่อนการปะทะ
ครับ
แต่พี่นับถือแบบหัวใจทหารไทยแบบแล้วทุกคนแบบคือไอ้ตายอ่ะคือนิดคือทุกคนเฉียดความตายอยู่ตรงนั้นเลยนะถ้ายิงกันอ่ะก็คือตายมันต้องมีคนตายแน่นอน
ครับ อืม
แต่ว่าคือความที่แบบโหทหารไทยแล้วเอาชีวิตแลกกับแผ่นดินอ่ะคือแผ่นดินมันอาจจะไม่กี่ก้าวอะนะแต่แบบโหเห็นแล้วแบบถ้าพี่เจอพี่กราบเลยนะ
โอ้โห
พี่ขอกราบเลยเฮ้ยพี่อันนี้พี่เป็นนิสัยพี่นะพี่ไม่ได้เฟกอะไรวันก่อนที่ขึ้นภูมะเขือแล้วเจอพวกน้องๆพลทหารน่ะหน้ายังละอ่อนเด็กๆอยู่เลยเฮ้ยน้องมาลบแล้วอ่ะ
อืม
คืออายุ18 19 20เนี่ยพี่แบบขอบคุณเดินสวัสดีขอบคุณเลยนะ
อืม
บอกว่าขอบคุณที่แบบดูแลปกป้องเสียสละประเทศให้พวกเรา
ครับในกรณีของชาวบ้านในตามพื้นที่ชายแดนนะครับเขาซาวเสียงกันมาว่าโอเคเขาอยากจะให้มันรบให้จบที่มองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ใช่ ก็คือเอางี้คือความรู้สึกของพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่อะเหมือนกับทหารหน้าแนวทุกคนอยากให้จบอยากเอาเพราะว่าทุกคนก็แบบ
อืม
อัดอั้นน่ะโดนเขมรแบบคือเราที่ผ่านมาทหารเราต้องเป็นฝ่ายยอมมากกว่ายอมถอยยอมไม่มีเรื่องเพราะว่าเราคือเรียกว่ามีระเบียบวินัยใช่ไหมคือถ้าเอาจากความรู้สึกหรือว่าเอาจากแบบสัญชาตญาณเนี่ยก็คงยิงกันไปไม่รู้กี่รอบแล้วใช่ไหมแต่ด้วยความเรามีระเบียบวินัยเราก็เลยต้องอดทน
อืม
ประชาชนที่ว่าส่วนใหญ่ทหารหน้าแนวทั้งหมดทุกคนพร้อมลุยแต่ ในทางเป็นจริงเนี่ยเราต้องทราบว่าการต่อสู้ครั้งนี้ถ้ามีรอบสองเนี่ย มันจะรุนแรงกว่าเดิมเพราะต่างฝ่ายต่างรู้เทคนิคกันมาในห้วงการรบห้วงที่ผ่านมาแล้วแล้วในห้วง3 เดือนกว่าต่างฝ่ายต่างมียุทโธปกรณ์การเพิ่มการเรียกว่ากระสุนเนี่ยมาพร้อมแล้วก็ในเรื่องของกลยุทธ์ต่างๆมีการวางแผนคืออย่างที่พี่ทราบเนี่ยเขมรเนี่ยเขาไม่ได้ใช้มีแค่อาวุธจีนอย่างที่เราเห็นนะ
ครับ
อืม
เท่าที่ทราบเนี่ยไปจัดหายุทโธปกรณ์จากเช็ก จากโปแลนด์แต่ยังไม่มีการเปิดเผยว่าอาวุธเขาเนี่ยคืออะไร เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้อยู่เฉยเขาไม่ได้อยู่นิ่ง
อืม
แล้วเขาพัฒนากว่าการรบเมื่อปี 54 อย่างมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราจะรบเราต้องพร้อมมากกว่า 100% ด้วยซ้ำเพราะว่ามันอาจจะต้องสู้รบแบบยาวนาน เพราะฉะนั้นพี่ถึงมองว่า กองประชาชนเราอะ trust คือมั่นใจในกองทัพประเทศเรากองทัพไทยอยู่แล้ว แต่พี่ว่าเราเนี่ยต้องให้เวลา กองทัพในแง่ว่าพี่เชื่อมั่นว่าถ้าเขาพร้อมเขาเอาแน่นอน แต่เพียงแต่ถ้าเราไปกดดันว่าเฮ้ยวันนี้ก็ไม่ยิงทีพรุ่งนี้ก็ไม่ยิงมะรืนก็ไม่ยิงอ่ะ ขอให้มั่นใจพี่ว่ากองทัพเมื่อเขาพร้อมและจังหวะโอกาสได้เนี่ยเขาเอาอยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ผบ.สูงสุดเนี่ยพลเอกอุกฤษบุญตานนท์ซึ่งท่านเป็นคณะประธานคณะผู้บัญชาการทางทหารด้วยซึ่งเมื่อเช้ามีการประชุมเนี่ยก็มีการเช็คเรื่องของความพร้อมรบของแต่ละเหล่าทัพว่าใครมีแผนอะไรยังไงเรื่องของผลจากเรื่องของการระงับปฏิญญาคือเขาก็แล้วเมื่อกี้เนี่ยท่านก็บอกเลยท่านจับมือกับพวกพี่แล้วก็บอกว่าพร้อม จนรัฐมนตรีกลาโหมบิ๊กเล็กหันมาจับด้วยก็คือพร้อมในฐานะผู้สนับสนุนใช่ไหมเพราะฉะนั้นพี่เชื่อว่าถ้าโดยหัวใจของทหารทุกคนประชาชนหรือแม้แต่ผู้บัญชาการเหล่าทัพหรือแม้แต่ระดับสูงเนี่ยเขาพร้อมแต่ในทางปฏิบัติเราต้องดูว่ามันมีปัจจัยอะไรที่เราถ้าเราเริ่มคือเราต้องได้เปรียบและเราต้องชนะเราต้องเผด็จศึกให้ได้เร็วที่สุด พี่ว่าเราต้องมั่นใจในกองทัพแล้วก็อย่าเพิ่งไปแบบเฮ้ยแบบเหมือนอะไรอะด้อยค่าไม่สู้สักทีขาที่7ไปแล้วไม่มาสักทีต้องขาที่8มั้งอะไรเงี้ยพี่ว่าไอ้ประโยคเหล่านี้มันเสียดแทงหัวใจนะทั้งคนที่เป็นทหารในพื้นที่แล้วก็ระดับผู้บังคับบัญชาแต่เพียงแต่ว่าเราเป็นประเทศใหญ่กว่าประเทศที่ทันสมัยกว่าและเราเนี่ยเหมือนกับ มีพวกที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยน้อยกว่าเพราะฉะนั้นเราต้องรอบคอบทุกอย่างแต่พี่อ่ะส่วนตัวพี่ยังเชื่อมั่นว่าเมื่อกองทัพพร้อมและปัจจัยทุกอย่างเอื้ออำนวยโดยเฉพาะเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยที่ว่าวันนั้นเนี่ยก็จะมาถึง